เราห่างหายไปนานเลยเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ
พิซซ่า
พิซซ่าสไตล์ของเรานะคะ พิซซ่า ขนมปังแผ่นธรรมดาแบบเนี้ยในสไตล์ของเราเลย มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยอันนี้แฮม
แฮมนะคะ
อันนี้
ลูกกรอก
เป็นไส้กรอกเนาะ
ค่ะ
บ้านเรา อันนี้ไข่ อันนี้ มะเขือเทศ
อืม พริก
อันนี้พริก หยวกบ้านเรา
อืม
อันนี้ก็จะเป็น
โคบัส
บ้านนี้เรียกโคบาส
ก็
ก็เป็น คล้ายๆไส้กรอกแหละ เป็นเนื้อ เป็นหมู หมัก หมูทำเป็น แท่งยาวๆ เหมือนไส้กรอก
อืม
อันนี้เป็นพริกแดง
พริกหวาน
พริกหวานแดง แล้วก็
มี
มีขนมปัง แล้วก็
ก็ ชีสย
ชืีสยืด
ด
อ่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลย
แล้วก็มีซอส
ใส่ พริกแล้วกัน
ใส่
ใครชอบเยอะใส่เยอะ ใครชอบน้อยใส่น้อย อ่ะ แล้วที่หั่นใหญ่มาก
ก็มันเป็นนะ
อันนี้ในสไตล์ของเราเลยนะคะ มาดูซิ
ก็หนูไม่ต้องใส่ มะเขือเทศกับปาปริก้าเนาะ
อันนี้ใส่ไหม
ใส่ค่ะใส่ไข่ด้วย
ใส่เยอะจังเลย
เอาเธอจะใส่หมดเลย
ทำให้หมดเลย วันนี้เราทำ6แผ่น คนละ2แผ่น กินตอนเย็นนี่แหละ เพิ่มพลังงาน <laughs> เพิ่ม เอาแม่ทำไมไม่ใส่อันนี้
หนูไม่ใส่
ใส่ไข่ก่อน
ให้หนู
ทำให้หนูก่อนเลยเหรอ
ใช่เอาให้หนูก่อนใช่หนูคนแรกเลย
คนแรกเลยเหรอ
แต่เล็กใส่
ใส่ไหม
อือ
อย่างนี้เลยเหรอ พริกอันนี้ไม่ใส่ละ
เหยียบไป
พอแล้วใช่ไหม
เหยียบไปแล้วก็เอาไข่น้อยมาวางนี่
พอแล้วใช่ไหมลูก แค่นี้เหรอ
ใช่ค่ะ
พริกอันนี้ก็ไม่ใส่
ไม่ใช่
อันนี้ก็ไม่ใส่
ไม่ใช่ ใส่ชีสเลย ที่จริงเขาต้องชีสชั้นแรกเลย อืม
ชีสเยิ้มๆ6แผ่น
ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวมันไม่พอ
พอ
โอเค เอามาใส่นี่เลย
แค่นี้เสร็จแล้ว
ดีน่ากินไหมคะแบบอันนี้ยังไม่ได้ทำนะยังน่ากินเลยยังไม่ได้แบบ
เข้าไปอบ ต่อไปนะคะ เหมือนเดิมเนาะ ชุบ
ให้หนูเหรอเนี่ย อ่ะ
ให้คนอื่น
มันก็คนละสองแผ่นไง
นี่ หนูนี่ใส่ให้หนูเยอะมากเลยนะเนี่ย
นั่นแหละ
เนี่ยอันใส่
ลูกชิ้นหมดแล้วใส่กล่องหมดแล้ว
นี่
แค่นั้นเอง
ทำไมพ่อใหญ่คนไม่กิน เสร็จแล้วนะคะก็จะใส่นี้ค่ะนี่มีเยอะ นี่มีเยอะจ้า
แฮมเบอร์แฮมแฮมแฮม
แฮมเรามีเยอะจ้า ใส่ให้ตัวเองเยอะๆก่อนนะ
อื ม
ใส่ให้ตัวเองเยอะๆก่อนนะ โอ้ยไข่ ปอกไข่ไปแค่2ฟองเดียวนะคะ
ฟองเดียว
ชึบ แล้วก็อะไรอีกคะคุณเปตรี
ชีส อุ้ยลืมใส่ซอส
ไม่ใส่ทีหลัง
แม่ใส่เยอะไม่ได้นะใส่เยอะได้เพราะว่าของแม่มันพูนเกินไป
<laughs> โปะโปะมากเลยของตัวเอง
ไม่เอาข้างๆเก็บเลย
โปะโปะมากเลยของตัวเองอ่ะเดี๋ยวชีก็เยิ้มออกมาเป็นไงคะ
เราไปทำแบบที่3เลยค่ะ เสร็จแล้วต่อไปใส่ พริกหวาน ต่อไปใส่ โกบัส
มะเขือเทศด้วย
มะเขือเทศก่อนเนาะ มะเขือเทศใส่ก่อนแล้วกัน ใส่พริกหวานอีกแล้ว รวมกัน ต่อไปใส่โคบัส ใส่แค่2อันพอเนาะ อันที่3ให้ใส่อันเดียว ต่อไปก็ใส่ไข่ใส่แฮมก่อน ที่จริงต้องใส่แฮมก่อนแล้วค่อยใส่โคบัส ต้องปราณีตนิดนึงใส่ไปเลย3อัน น่ากลิ่นอยู่เนาะ ต่อไปไข่ผมเอาอยู่ใช่ไหม นี่เลย หมด ต่อไปใส่ชีส จะเหี่ยค่ะขอแม่ด้วยดูเท่าไหร่ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ น่ากินไหม
ของน้องตี้เสร็จแล้ว ค่ะนี่ก็ครบแล้วนะคะ เสร็จแล้ว6 ชิ้น คนละ2ชิ้น เดี๋ยวของตัวเองใส่ออริกาโน่ก่อน ชอบ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ตู้อบก่อน
ได้ที่แล้วนะคะ อันนี้เอาอุณหภูมิสูงๆเลยนะคะ 180 ไม่พอ
ก็ประมาณนี้นะคะ หน้าตาดีไหมอ่ะ แล้วเราติดตามคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ